ครับมันครับวันนี้ฝ่ายปกครองตำบลบ้านว่านะครับ มาดูแล อยู่ที่งานไหมนะครับ วันนี้ อยู่จุดคัดกรองนะครับ สารวัตรติ่งสารวัตรใหญ่เนี่ยโอ้ผู้ช่วย หมู่13ทั้งสอง ครับวันนี้มาคุมงานไหมนะครับ เนี่ย มาคุมงานไหมประจำปีอยู่ขอนแก่นนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะสัมภาษณ์แม่ผู้ใหญ่หน่อยเอา <laughs> สัมภาษณ์พ่อผู้ใหญ่หมู่สองเนี่ยเอา มาไหนครับ
วันนี้ตำบลบ้านว่านะครับมาเข้าเวร บริการประชาชน ที่งานกาชาดงานไหมขอนแก่น นะครับโดยความ มาร่วมกันนะครับของชาวจังหวัดขอนแก่น นะครับมาช่วยกันบริการประชาชนเพื่อห่างไกลโควิด -19 โอเค
ครับขอบคุณมากๆครับพ่อผู้ใหญ่ หมู่สองนะครับ พ่อผู้ใหญ่หมู่สองไป ทั้ง หมู่เก้าเนาะหมู่11หมู่6หมู่5โอ้ครับครับครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
การจะตกขอบคุณครับ พี่น้องครับโควิด-19อยู่กับเราอย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยเข้างานผ่าน
คุมอย่างเข้มแข็งครับหมู่สองเนี่ย
พี่น้องครับโควิด-19อยู่กับเราอย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัย
กันโควิดครับกันโควิด 19
พี่น้องครับโควิด -19อยู่กับเรา
เข้า อยู่ที่งานไหมครับงานไหมประจำปีขอนแก่นนะครับวันนี้ งานไหมครับงานไหม พ่อผู้ใหญ่หมู่สองกับพ่อผู้ใหญ่หมู่ห้า
หน้ากากอนามัยเข้างานผ่านจุดคัดกรอง
เก้า 11
อย่าประมาทการจะตกขอบคุณครับ พี่น้องครับโควิด-19อยู่กับเราอย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยเข้างานผ่านจุดคัดกรอง
ประตูสองนะครับเนี่ยประตูสอง
ขอบคุณครับ พี่น้องครับโควิด-19อยู่กับเราอย่าลืมสวมใส่หน้า พี่น้องครับโควิด-19อยู่กับเราอย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัย
ครับวันนี้มาอยู่ที่งานไหมนะครับ วันนี้ ผู้ช่วยหมู่7ผู้ช่วย หมู่5โอ้ผู้ช่วยหมู่6ผู้ช่วยหมู่7ทั้งสองผู้ช่วยหมู่9นะครับเนี่ยเข้มแข็งครับเข้มแข็ง ตรวจหน้าด่านครับ ประตู6ครับเนี่ยประตู6ครับขอบคุณครับ หันหน้ามาเนี่ยนะ โอ้วันนี้มาซื้อเสื้อนะครับเนี่ยกรมการปกครอง ผู้ช่วย หมู่8หมู่11หมู่6หมู่7นะครับ วันนี้มาซื้อเสื้อกรมการปกครองโอ้เป็นยังไง นี่ที่ร้านมูเจ้า ซื้อวางใดร้านนม ฮะ
แม็กประดับยนต์เพจเสื้อทับไทยแลนด์
โอ้แนวประหยัดยนต์ มาอุดหนุนป่าเราอยู่งานไหมเด้อนี่เราไม่ได้ไปขายอยู่อำเภอเราได้มาซื้ออยู่งานไหมมานี่ มีทุกอย่างมีทุกอย่างเนาะ สวยสวย โอเค ขายดีก็ได้ครบ โอ้มาร้าน
ได้ครบทุกอย่างครับ
มาร้านนี้ได้ครบทุกอย่างครับเนี่ยมาอุดหนุน ตัดเองแม่นวะ
ตัดเองครับมีหาสีสีดำสีกรมสีน้ำเงินสีขาวสีกากีนะครับ
นี่ผู้ช่วยผมคนให้ตัดเองเออ นี่ โอ้
เนี่ยมีทุกสีเลยสีส้ม
มาตรฐานมาตรฐานเนี่ย มีทุกอย่าง
ครับผมติดต่อได้ที่ 0610376698 นะครับ
เอา เออ
ไม่มีมัดจำด้วย ถ้าจะให้ปักชื่อปักตำแหน่งก็ได้เด้อครับผมเฮ็ดให้ได้หมดครับ
เออ โอ้มาตรฐานมาตรฐาน
ครับผม
เดี๋ยวมาเป็นลูกค้าเด้อ
ครับผม เบอร์โทรอยู่ในนั้นเลยครับ
มื้อนี้ซื้อไป3 ชุดแล้วมื้อนี้
ครับผม
อ้าว
ครับ
ตามของมี12ของ14ยิ่งเป็นบุญประจำปีคนอีสานมีความสนุก
<laughs>